สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอบ้านเดี่ยวพร้อมให้เช่าในโครงการบ้านแสนสราญอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ บ้านหลังนี้มีขนาดที่ดิน 88 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 2 คันครับ ห้องน้ำทุกห้องติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับ และนี่คือห้อง Master Bedroom ห้องนี้มีพื้นที่ระเบียงขนาดใหญ่ สามารถเห็นทิวทัศน์ของภูเขาได้อย่างสวยงาม ภายในห้องมีพื้นที่กว้างขวาง ทั้งตู้โชว์ โต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งครับ ภายในห้องน้ำนี้มีอ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า รวมถึงพื้นที่ยืนอาบ เป็นระบบน้ำร้อนครับ และนี่ก็คือ Living Area ของชั้น 2 ครับ ห้องนอนทุกห้องของบ้านจะมีตู้เสื้อผ้าให้ครับ ด้านหลังของตัวบ้านจะติดกับสวนสาธารณะของโครงการครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกตัวบ้านครับ ด้านหลังของตัวบ้านจะมีพื้นที่สำหรับครัวไทยและเครื่องซักผ้าครับ ขอบคุณที่รับชมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ